รายงานผลการปฏิบัติงาน นายจีรศักดิ์ รังคราช ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองพอกวิทยายน ครั้งที่สอง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายจีรศักดิ์ รังคราช ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองพอกวิทยายน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษา เข้าใจบทบาทหน้าที่ของผู้บริหาร เป็นผู้นำในการจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาคุณภาพนักเรียน ให้เป็นบุคคลที่ใฝ่รู้ ใฝ่เรียน อย่างต่อเนื่อง เป็นคนดี มีทักษะ มีความสุข สามารถคิดเป็นทำเป็น แก้ปัญหาได้ และเป็นผู้นำในการพัฒนาทุกๆด้าน จนบรรลุเป้าหมายของการศึกษาแต่ละด้านอย่างมีประสิทธิภาพ และมีประสิทธิผล ดังนี้ ฝ่ายบริหารงานวิชาการ ผลการปฏิบัติงาน ด้านบริหารหลักสูตร และพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กำกับติดตามการใช้หลักสูตร มีการประเมินผลการใช้หลักสูตร นำผลการประเมินไปปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ส่งเสริมด้านวัสดุอุปกรณ์ สื่อนวัตกรรม เพื่อการอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนการสอน มีการจัดหาแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอก ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนได้ดำเนินการปิดการเรียนแบบออนไซต์ แล้วมีการเปลี่ยนรูปแบบ การเรียนการสอนเป็นแบบออนแฮนด์ ออนไลน์ และออนดีมานด์ ซึ่งอยู่ในการกำกับติดตาม และรายงานผลของครูประจำชั้น มีการส่งเสริมให้ครูผู้สอนใช้เทคโนโลยี นวัตกรรมทางการศึกษา ตลอดจนเทคนิควิธีการสอนต่างๆ มาปรับใช้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนให้สามารถเรียนรู้ได้อย่างเต็มศักยภาพ และมีความสุข ฝ่ายบริหารงานบุคคล ผลการปฏิบัติงาน การจัดทำข้อมูลบุคลากรรายบุคคล มีการวางแผนอัตรากำลัง การจัดทำโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีการส่งครูเข้ารับการอบรม ประชุม สัมมนา ศึกษาดูงาน เพื่อพัฒนาวิชาชีพ การประเมินเพื่อเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย นางสาวกัญญารัตน์ อัคคอำนวย และนางสาวจินตราดลละออ มีการส่งเสริมครูให้มีการประเมินเลื่อนวิทยาฐานะให้สูงขึ้น นายจิรศักดิ์กล้าวิจารณ์ มีการจัดทำมาตรฐานการปฏิบัติงานทุกกลุ่มงาน มีคำสั่งแต่งตั้งบุคลากร รับผิดชอบตามโครงสร้างการบริหารงานของสถานศึกษา มีการนิเทศการปฏิบัติงานตามภาระงานที่ได้รับมอบหมาย ประเมินผลการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ เพื่อพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง มีการจัดสวัสดิการให้แก่ข้าราชการครู และบุคลากรในสถานศึกษา เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ ผลการปฏิบัติงาน เปิดโอกาสให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีส่วนร่วมในการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แนะนำการปฏิบัติ มีการกำกับติดตาม การใช้เงินตามแผนปฏิบัติการประจำปี มีการบริหารการเงินและบัญชีอย่างครบถ้วน ถูกต้องตามระเบียบ และเป็นปัจจุบัน ตรวจสอบได้ การดำเนินงานประชุมผู้ปกครองนักเรียน และรับเงินสนับสนุนตามนโยบาย โครงการเรียนฟรี สิบห้า ปี อย่างมีคุณภาพ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนได้รับจัดสรรงบประมาณ รายจ่ายประจำปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล รายการอุปกรณ์ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ และครุภัณฑ์สำหรับห้องปฏิบัติการคณิตศาสตร์ การดำเนินงานตามโครงการให้ความช่วยเหลือ บรรเทาภาระค่าใช้จ่าย ด้านการศึกษา ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้ดำเนินการมอบเงินให้กับนักเรียน คนละ สองพัน บาท เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฝ่ายบริหารงานทั่วไป ผลการปฏิบัติงาน การดำเนินงานด้านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ การออกเยี่ยมบ้านนักเรียน ให้คำแนะนำปรึกษา นักเรียนที่มีพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในบริเวณโรงเรียน ให้เอื้อต่อบรรยากาศการจัดการเรียนการสอน การดำเนินงานมอบเงินช่วยเหลือนักเรียนที่บ้านพักอาศัยได้รับผลกระทบจากเหตุวาตภัย การดำเนินงานมอบเงินอุดหนุนนักเรียนยากจนพิเศษแบบมีเงื่อนไข นักเรียนกองทุนเสมอภาค ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รับการนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานของสถานศึกษา ตามนโยบายเร่งด่วนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งผลให้นักเรียน โรงเรียน มีคุณภาพเป็นที่ประจักษ์ของชุมชน ได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ รางวัลประเภทโรงเรียนน่าอยู่ ตามโครงการโรงเรียนน่าดู น่าอยู่ น่าทำงาน บริการประทับใจ ได้รับรางวัลเหรียญทอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง รางวัลการจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในการประชุมสัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ การจัดการศึกษาปฐมวัย นางสุภาพรคำประสาน รางวัลคนดีศรีสพป กาฬสินธุ์เขตหนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภทครูผู้สอนแนะแนว นายพินิจเปานาเรียง ครูผู้สอนหลักสูตรต้านทุจริต นางสุพรรณทรัพย์พงษ์ และเจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียน นางสาววิทยาชัยคำ ผลจากการบริหารจัดการศึกษาของผู้อำนวยการจิรศักดิ์รังคราชในรอบ หก เดือนดังกล่าวข้างต้น เป็นอีกก้าวหนึ่งในความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนหนองพอกวิทยายน เพื่อมุ่งสู่วิสัยทัศน์ของโรงเรียน คือ โรงเรียนหนองพอกวิทยายน มุ่งมั่นพัฒนาให้เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษา โดยผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ร่วมกันจัดการศึกษา และน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติ